สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมหลังจากผมห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็มีพระมาให้รับชมนะครับ เป็นพระ สมเด็จแล้วก็ หลวงพ่อทวดนะครับ หรือพระอะไรต่างๆ ที่ผมมีไว้เก็บสะสมนะครับ อันที่จริงนะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องพระหรอกครับ แต่ว่า ลองหันมาศึกษาดูไปเห็น เพื่อนๆหลาย ๆ ท่านแนะนำนะครับ ว่าเป็นยังไงยังไงนะครับ ผมก็ ไม่ถนัดนะครับ แต่ก็เห็นว่าสวยนะครับ สวยเนื้อเก่าหรือไม่เก่า ผมก็เก็บนะครับ แล้วก็เอามาลงให้ชมนะครับ หลายท่านถ้ามีนะครับ ก็ลอง ทักมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ หรือแนะนำผมได้นะครับ ช่วงนี้ต้องการ ผู้รู้ ช่วยปรึกษาหรือว่าให้ความรู้อีกเพียบนะครับ เพราะว่าผมกำลัง เริ่มเข้ามาศึกษาก็อย่างที่บอกนะครับ 2-3 เดือนเองนะครับ แต่ก็พระที่มีเก็บไว้นะครับ เยอะครับมีเป็นกล่องเป็นลังเลยนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาจะเอามาส่องมานั้นเท่าไหร่ ส่วนมากก็ได้มาก็เก็บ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 นะครับ ที่จะเอาออกปล่อยก็มีแต่พวกเหรียญกับแบงค์นะครับ เพราะว่าพระนี่ผมไม่ถนัดเรื่อง หลายๆอย่างครับอยากศึกษานะครับ ก็เลยหันกลับมาเอาออกมาส่องมาอะไร ตามหน้าเฟซผมก็มีนะครับ ผมก็ลงไว้อยู่บางนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทางหน้าเฟซกันด้วยนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับว่า นิคมพรหมวงศานะครับ ชื่อเฟซ ชื่อจริงเสียงจริงของผมนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีพระมาให้รับชมอยู่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าโอกาสหน้านะครับ ผมจะได้พระสวยๆมาให้ชมอีกนะครับ ก็สวัสดีนะครับ